วันนี้นะครับเรามาดู วิธีที่สองในการหมักแกลบดิบ นะครับโค้ชจะใช้หมักกับ ปุ๋ยขี้วัวแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับนี่ก็เป็นแกลบดิบ นะครับซึ่งมีอยู่สองถุงนะครับก็คือถุงใหญ่นี่นะครับ แล้วก็ถุงนี่ครับอีกครึ่งถุงนะครับเดี๋ยวโค้ชจะเทเลยนะครับนี่นะครับแกลบลอง เพื่อนๆลองดูนะครับ แกลบดิบ เห็นไหมครับ ที่ซื้อมาจาก ร้านอุปกรณ์การเกษตรนะครับหรือร้านต้นไม้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า ตัวแกลบดิบเอง นะครับ มันไม่มีประโยชน์เลยครับถ้าเอา นี่นะครับเพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแกลบดิบนะครับถ้าเพื่อนๆ นำแกลบดิบนี้ไปผสมกับดิน นะครับรับรอง นะครับพืชนะครับมีการเหี่ยวเฉาใบเหลืองรากเน่าแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับดินเลยถ้า เราใช้แกลบดิบตัวนี้โดยไปผสมกับดินโดยไม่ ไปทำการหมักเลยนะครับ เดี๋ยวโค้ชจะพาไปหมักนะครับ วิธีการที่เราจะหมักเนี่ย เรามาดูการทำงานของเขาก่อนว่าตัวมันเองเนี่ยเวลามันจะย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับ ย่อยสลายตัวมันเองหรือย่อยสลายธาตุอาหารที่เป็นธาตุซิลิคอนที่มันอยู่ในตัว แกลบดิบของมันเองเนี่ยตัวมันเองเนี่ยมันจะดึงออกซิเจน นะครับเพื่อที่จะมาย่อยสลายธาตุซิลิคอนของตัวมันเอง เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆนะครับเอาแกลบดิบตัวนี้ไปผสมกับดินปลูกนะครับแล้วทำการปลูกตัว แกลบดิบตัวนี้เขามีธาตุซิลิคอนเขาก็จะดึงไนโตรเจนกับออกซิเจนในดินนะครับเพื่อที่จะย่อยสลายตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราราดรดน้ำลงไปเนี่ยนะครับก็จะเกิดปฏิกิริยานะครับย่อยสลายทำให้เกิดความร้อนเพราะฉะนั้นความร้อนที่เกิดขึ้นก็จะมีผลนะครับทำให้รากของพืชเนี่ยเน่านะครับแล้วก็ทำให้พืชเนี่ยใบเหลืองแล้วก็ในที่สุดก็พืชเราก็จะ เฉาตายได้เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเอาไปใช้นะครับเราจะต้องทำการหมักวันนี้โค้ชจะทำการหมักด้วยวิธีที่สองซึ่ง อี พี ก่อนหน้านี้นะครับโค้ชหมักด้วย ใช้ปุ๋ยยูเรียเดี๋ยววิธีที่สองโค้ชจะหมักด้วยปุ๋ยขี้วัวแล้วก็ใช้น้ำจุลินทรีย์ราดรสอ่ะดูดูนะครับตัวนี้นะครับอัตราส่วนนะครับในการใช้แกลบดิบโค้ชจะใช้สามส่วน แล้วจะใช้ปุ๋ย ขี้วัวหรือมูลสัตว์เนี่ยหนึ่งส่วนนะครับ นี่นะครับโค้ชเทลงไปแล้วประมาณถุงครึ่งนะครับเดี๋ยวโค้ชจะแกะ นี่นะครับเป็น มูลสัตว์ นะครับก็คือปุ๋ยขี้วัวนั่นเองนะครับ ใช้ประมาณ หนึ่งส่วนนะครับเห็นไหมครับ โค้ชจะเทประมาณครึ่งหนึ่ง อ่าประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็คืออัตราส่วนปุ๋ยขี้วัวหนึ่งส่วนแกลบดิบสามส่วน นะครับ อ่าเดี๋ยวโค้ชจะทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับนี่ครับ ดูนะครับโค้ชจะทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันเพื่อให้เขา อ่า คลุกเคล้าให้เข้ากันให้ ขี้วัวเนี่ย ผสมผสานกับตัวแกลบนะครับซึ่งขี้วัวเองนะครับขี้วัวเนี่ยเขาจะมีจุลินทรีย์ในขี้วัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจุลินทรีย์เนี่ยก็จะเป็นตัวย่อยแกลบ นะครับ แล้วเดี๋ยวโค้ชเมื่อคลุกเคล้ากันได้ดีแล้วนะครับโค้ชจะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อเป็นตัวช่วยนะครับในการย่อยนะครับ ตัวแกลบนะครับ เพราะฉะนั้นแกลบตัวนี้นะครับโค้ชจะทำการคลุกเคล้าก่อน นะครับเพื่อให้เข้ากันในเบื้องต้นต้นก่อนนะครับ นะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆถ้าเรามีถาดนะครับถาดผสมปูนก็จะดี อ่านี่ครับดูนะครับ โค้ชจะคลุกเคล้า ในลักษณะของแห้งๆก่อนนะครับให้เขาเข้ากันให้ ใน ระดับนึงก่อน นะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น แกลบดิบพวกนี้นะครับ เวลาเราไปซื้อมาจากร้านอุปกรณ์การเกษตรส่วนมากจะไม่เก่านะครับ จะใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ที่ ปลูกนะครับพืชเล็กๆน้อยๆ นะครับก็จะเอามาผสมผสานใช่ไหม ก็จะเกิดผลเสียเพราะฉะนั้นแกลบนะครับเขามีประโยชน์ก็คือเขาจะ ช่วยทำให้ดินดินเนี่ยร่วนซุย อ่านี่ครับประมาณคร่าวๆนะครับเดี๋ยวโค้ชจะผสม อ่าเพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของโค้ชนะครับโค้ชจะเอา เทลงไปเลยนะครับ อัตราส่วนในการผสมนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะผสมน้ำหรือมีจุลินทรีย์น้อยก็อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งได้เลยนะครับแต่โค้ชมีจุลินทรีย์เยอะ โค้ชจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพียวๆนะครับ นะครับในการคลุกเคล้าให้เขา เข้ากันหมาดๆนะครับไม่แฉะนะครับ นี่นะครับมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะเป็นตัวช่วยนะครับช่วย ขี้วัวอีกทีนึง นะครับในการที่จะย่อย นะครับทำให้แกลบใหม่เนี่ยเป็นแกลบเก่า นะครับมีเยอะก็ใช้เยอะนะครับถ้ามีน้อยก็ใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้ นะครับแต่โค้ชมีเยอะนะครับก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาจะไปย่อยอินทรีย์วัตถุในดินนะครับช่วยย่อย พวกขี้วัวนะครับย่อยพวกแกลบที่เป็นแกลบใหม่ให้เป็นแกลบเก่านะครับระยะเวลาระยะเวลาในการหมักโค้ชจะหมักไว้ประมาณหนึ่งเดือน อ่านี่ครับ ราดรดลงไป แล้วเดี๋ยวจะคลุกเคล้านะครับให้เขาเข้ากัน อ่า แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เราทำการคลุกเคล้าอีก ค่อยๆคลุกเคล้านะครับให้เขาเข้ากันให้ดี ยังแห้งอยู่นะครับ ผสมเข้าไป นะครับเดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าอย่างนี้นะครับจนกว่า เขาจะเปียกทั่วกันนะครับก็เดี๋ยวไปดู ขั้นตอนสุดท้ายนะครับในการที่จะ พร้อมที่จะบรรจุถุงนะครับเดี๋ยวโค้ชจะคลุกเคล้าทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันให้หมดนะครับ โอเค โอเคก็นี่ครับ เป็นแกลบดิบนะครับที่ ผสมด้วยมูลสัตว์นะครับก็คือปุ๋ยขี้วัวแล้วก็ราดรสด้วยจุลินทรีย์แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดูสีนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ถ้าเราปั้นนะครับเขาก็จะเป็นก้อนแบบนี้นะครับนี่แหละถือว่าโอเคความชื้นโอเคไม่แฉะไปไม่น้อยไปนะครับแล้วเดี๋ยวโค้ชจะหมักนะครับโดยเกาะตักนะครับนี่นะครับ ตักใส่ถุงปุ๋ยนะครับแล้วก็หมักในถุงนี้เลย นะครับเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยที่บ้านน้อยนะครับก็จะตักอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะหมัก นี่ครับ โกยใส่ถุงปุ๋ย นะครับ โกยใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็จะหมัก นะครับ หมักทิ้งไว้หนึ่งเดือน นะครับโดยตั้งไว้ในร่มนี่ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวโค้ชจะใส่ทั้งหมดนี่เลยนะครับภายในถุงปุ๋ยนะครับเดี๋ยวเขา จะมีอายุในการหมักนะครับทุกๆเจ็ดวันเดี๋ยวโค้ชจะ มันนะครับพลิกกระสอบนะครับนะครับการเก็บนะครับเราควรที่จะเก็บไว้ในร่ม นะครับแล้วเจ็ด วันนะครับเราทำการพลิกกระสอบไปมานะครับเพื่อที่จะให้กระตุ้นนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับ ถ้าสนใจนะครับในการที่จะทำการหมักแกลบดิบให้เป็นแกลบเก่าก็แล้วแต่จะเลือกนะครับว่าใช้วิธีไหนแต่ ควรที่จะหมักก่อนนะครับเพราะว่าแกลบดิบเนี่ย ถ้าเราเอาไปใช้เลยมีโทษต่อพืชแน่นอนทำการกรอกนะครับนี่นะครับ
โค้ชได้
ที่เรา หมัก แล้วก็คลุกเคล้านะครับไอตัว ตัวแกลบแล้วก็ตัวขี้วัวพร้อมกับคลุกเคล้าด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับได้ประมาณสามถุงนะครับเดี๋ยวโค้ชจะมัดปากนะครับ มัดปากถุง นี่ครับ การมัดปากถุงให้แน่นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวทิ้งไว้ในร่ม นะครับทิ้งไว้หนึ่งเดือนเลย นะครับแล้วเราก็จะสามารถเอาแกลบตัวนี้นะครับไป ไปใช้งานได้เลยนะครับไปผสมกับดินได้เลย อ่าอันนี้นะครับเดี๋ยว นี่ครับ โรยเข้าไป นี่นะครับ ที่สองนะครับ ก็ทำการรัดปากซะให้เรียบร้อย อ่านี่นะครับถุงที่สอง แล้วก็ถุงที่สาม นะครับ ก็ทำการรัดปากกระสอบซะ นี่ครับ ก็วางไว้แบบนี้นะครับ วางเก็บไว้ในร่มนะครับระยะเวลาในการหมักนะครับของเขา หนึ่งเดือนนะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถแกะแล้วก็ไปผสมดินปลูกได้นะครับก็คลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะครับช่วยกดติดตาม กดไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆนะครับได้รับข้อมูลแล้วก็ ไปแบ่งปันกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ